สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเคนะผมอยู่กับผมเลยคือคือนะผมวันนี้ผมก็จะเอา Ultimate Swampfire ที่ re skill มาใหม่นะผมไปลงดันดูนะผมว่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิมสักแค่ไหนกันเชียวนะผมจากปกติที่ฟาร์มดันเป็นตัว tier หนึ่งที่ฟาร์มดันเร็วอยู่แล้วนะครับผมอ่าแต่ว่า re skill มานี่ก็แสงวูบวาบเยอะนะผมอ่า เอฟ ซี ก็บอกว่า เออผมใช้ skill ไม่ค่อยได้แล้วพี่มัน lag lag จัดเลยเออผมก็ว่ามันก็ lag จริงนะครับผม <laughs> สงสัยเออเจ้าของเกม คนสร้างเขาจะชอบแสงเยอะนะครับผมอ่า นะครับก็เลยจัด skill แสงซะเต็มเลยนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับว่า มันจะมันจะตีเร็วแล้วก็ตีบอสทุกดันเนี่ยแบบว่าเร็วสักแค่ไหนไปดูกัน ไปเลยจ้า โอเคนะผมนี่นะผมผมก็ได้แปลงร่างเป็น Ultimate Swampfire นะเรามาดูกันนะครับว่าบอส Giant Vilgax โดนเนี่ยจะคณามือผมหรือเปล่านะ เราก็ skill ใส่บอสใส่มอนไปเลยนี่พลังขึ้นเต่า เอ้ามาโดน skill ด้วยนะครับโอ้โห ตายซะตูม ล่วงนะครับผมอ่าฮะ Congrats you will win อ่าเลนผมชนะเลนแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ ดันนี้ก็ easy เลยบอกว่าโอ้โหง่ายเกินนะครับผม ก็ดันแรกเริ่มนะใครเขาเอา ultimate มาตีดันดันแรกล่ะเฮ้ย <laughs> มันก็ชนะแบบ easy แล้วนะครับผมไป เราก็ไปดูนะผม Swampfire กับบอสตัวต่อไปนะผมไปโอเคนะผมก็มาดูนี่บอส Animal นะผมเราก็อยู่ในดันบอส Animal แล้ว นายลองโดนท่า X ฉันหน่อยด้วยไม่แย่โดนไปดิ โดนโดนโอ้ยมันโดนไหมก็โดนอยู่นะเฮ้ย ก็ครึ่งหลอดอยู่นะผมไปพลังขึ้นเตาตูม หน้าแหก โอ้เสียงไม่ใช่ไม่ใช่แค่หน้าแหกหูแตกด้วยนะครับผม <laughs> นะแรงจริงนะผมไปเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปได้เฮ้ย เราก็ไปดูบอสดันต่อไปกันเลยนะผมว่าจะคณามือ Ultimate Swampfire หรือเปล่าโอ้โหพี่แบบแบบสิวๆวะน้องนะครับผม ไปอ่าโอเคนะผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในดันสองร้อยห้าสิบนะก็คือดันอัศวินอมตะนะครับแล้วเป็นพี่ใหญ่ออกมาเองเลยนะผมว่าตัวเล็กไม่เอาแล้วเอาตัวใหญ่พี่เบิ้มออกมาเลยนะครับดู skill อัดอุ้มทุก skill นะผมสาม skill เลยอัดไป นี่นะผมเต็มหน้าพี่เบิ้มพี่เบิ้มเป็นไงพี่เบิ้มโอ้โหพี่เบิ้มเกือบเกือบ dead นะครับผม นั่นเอาไป skill หนึ่งตู้มหายเลยนะครับ คืออย่างรวดเร็วนะครับผมอัดทีเดียวเมื่อกี้อัดไปสาม skill เฮ้ยมีรูป skill ด้วยนะครับนี่ นะฮะเป็นไงเฟียปะนะครับผมอย่างเท่นะฮะ ก็พี่เบิ้มก็แบบเออ แบบกระอักเลือดตั้งแต่แบบโดนสาม skill แรกไปนะผมแล้วก็โดนอีก skill หนึ่งปิดทับปิดท้ายนั่นคือแบบพี่พี่อัศวินนี่คือไม่อมตะอีกต่อไปนะจ๊ะ ก็ไม่ได้คณาเนื้อคณามือ Ultimate Swampfire เลยนะผมไปเราไปดู The Will Gag กันนะผมว่าจะคณามือหรือเปล่านะครับไปโอเคนะผมเราก็มาอยู่กับดันวิลแก๊กเรียบร้อยนะผมอ่าตอนนี้ก็อยู่กับบอสวิลแก๊กนะครับผมน่ารักคิคุอานุเนะมากเลยนะฮะ <laughs> น่ารักตรงไหนวะนะไปเรามาดูกันนะผมถ้าเจอกับ Ultimate Swampfire จะเป็นยังไงครับอัด skill เต็มพิกัดตูม ไงโดนไปครึ่งหลอดไอ้หนู วิวแก๊กถึงกับเออเออ ครึ่งหลอดเลย โหดเกินไปแล้วนี่ไงโดนไปอีก skill หนึ่งไปอีก combo หนึ่งนะผม เฟี้ยวๆเลยนี่ไงโดน skill นี้ไปด้วย skill X นะผมใช้ได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วย combo นะผมสอง skill นี้นะไป ตูมอ้าวเรียบร้อยเลย นะครับก็ตัดจบซะแบบอย่างนี้เลยนะฮะตัดจบแบบเร็วเลย โหจริงๆอยากอยู่ในดันนะ คือตัดมานอกนอกดันอย่างนี้ก็คือไม่เห็นเลยนะผม <laughs> อดเลยนะผมเมื่อกี้อัดไปสอง skill ไป บอสบิลแก๊กก็ไม่อาจคณามือนะผม Ultimate Swampfire ล่างรี skill มาแล้วนะครับผม ไปเราไปดูบอสตัวต่อไปนะผมว่าจะหยุด Ultimate Swampfire ได้หรือเปล่า มันจะเฟี้ยวพอบ้านะครับตอนจริงๆไม่น่ามีบอสตัวไหนเฟี้ยวพอนะผม นอกจากอัลบิโดนะ นะครับ <laughs> ไปเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยโอเคโอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเราก็อยู่กับดันดินเอเลี่ยนนะผมอยู่กับเอ่อพี่เบิ้มนะพี่เบิ้มพี่เบิ้มแบบว่า ชื่ออะไรไปแล้วเนี่ยลืมไปไฮบริดนะผมไปแล้วก็ skill อัดไปเลยตูมนะผม นี่นะผมอ่าฮะ อ่าผมไม่ค่อยอยากจะวิ่งแข่งกับพี่แกเท่าไหร่โอ้ยโอ้ยนี่ไงเพราะพี่แกจะเป็นอย่างนี้ไงนะครับผมอ่าแต่ก็วิ่งได้นะ ก็คือเร็วอยู่เร็วกว่าได้นะผมนี่ไงอัด skill ไปเลยนี่นะผม เฟี้ยวไปดีเฟี้ยวไปดีก็โดนไปครึ่งหลอดนะผมหันไปสวนหันไปสวน อืม นี่นะผมเออ effect skill ยังไม่ทันหายนะผม effect skill cooldown เสร็จแล้วนะผมไปเออพลังนี่ไง มันจะเป็นอย่างนี้นะผม <laughs> เวลาเผด็จศึกเราก็จะโดนตัดฉากจบนะครับเหมือนแบบละครไทยนะ ตีตีอยู่โอ้โหโดนตัดฉากจบแบบปิดจบอย่างเงี้ยหายไปเลยนะครับ ไปบอสดินเอเอเลี่ยนก็ไม่คณามือนะผมแทบจะไม่ต้อง เอ่ออยู่หลังเสาแล้วตีต่อไปนะผมแต่จริงๆก็อยู่หลังเสาแล้วตีครับถ้าจะฟาร์มนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็มาดวลให้ดูนะครับผม ก็คือพอมีเนี่ยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Protect Orten Ray นะผม ultimate ทุกตัวก็คือสู้สู้กับบอสได้แบบว่าแทบจะไม่ต้องหลบแล้วนะผมไม่ต้องใช้ bug เลยนะครับอ่า แต่ถ้าใครแบบว่าแบบเน้นสายฟาร์มปกติแล้วก็ใช้ bug ไปเถอะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการฟาร์ม ส่วนผมน่ะเหรอมาตีบอสโชว์นะผม <laughs> แบบว่า บอสแบบบอสยุคยุคเก่าอ่ะโหสู้ไม่ได้แล้วนะผมเอเลี่ยนยุคใหม่ยิ่งมีของด้วยนี่คือยิ่งสู้ไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะไปแล้วไปดูบอสตัวต่อไปแพร่มเยอะไปแล้วนะครับ ไป โอเคนะผมเราก็อยู่ในดันเออ cyberpunk นะผมเราก็ไปตีกันเลยนี่นะผม ที่ ปกติแล้วก็ใช้ Swampfire Ultimate นะผมตีพวกนี้อยู่แล้วนะอุ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยโห มอนโดนชุดเดียวทีนี้ตายเลยนะครับผมไม่โดน skill อัดไปเลย โอ้สอง skill นี้รวมกันก็ประมาณห้าร้อยเมื่อกี้ที่เห็นห้าร้อยเจ็ดสิบได้เลยนะผมไปตายซะอุ้ยโอ้โหจบแล้ว โอ้โหแทบจะกระพริบตา นะครับผมยังไม่ทันได้หายใจออกเลยนะหายใจเข้าทีเดียวนี่บอสตายแล้วโอ้โหสุดยอดไปแล้วครับเพื่อนๆเริ่มเพี้ยนแล้วนะผม พอเริ่มพลังแบบว่าพลังที่แท้จริงของ Swampfire นะผมได้ถือถูกปลดล็อกปุ๊บถูกปลดล็อกเป็นคนที่ไหนวะเป็นคนที่ไหนเนี่ย <laughs> นะผมเราไปดูบอสตัวต่อไปเลยนะผมบอสตัวสุดท้ายนะน่าจะไม่ขนามือผมเท่าไหร่หรอกนะครับผมก็แค่แค่แบบว่าแค่แบบว่า คันๆนะครับผมคันๆอ่ะไปไปดูเลยนะฮะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เราอยู่ในดันดากรแล้วนะนายเป็นอะไรในโมโหฉันมากขนาดนั้นเลยเออ นั่นก็รับไปซะเออพลังโอ้นี่ไง นี่ไงแล้วแบบฉันเฟี้ยวด้วยนะฉันลงไปบวกกับนายเลยยังได้เลยนะผม ไปนะผมไม่เฟี้ยวเราไม่กลัวหรอกเราฉันไม่กลัวนายอยู่แล้วนะไปอันตีพลังคลื่นเตา เป็นไงเจ็บเปล่าคันวะล่ะน่าจะคันอยู่นะผมไอหมอนี่นะไปแล้วก็อัดไป โอ้มไปโดนไปนะผม ไม่เหมือนจะโดนแค่ skill เดียวปะเนี่ยนะครับดูแปลกๆนะเราอ่ะอาจจะโดนสอง skill นั่นแหละครับผมไปพลังคลื่นเตา สถาน สถานอะไรเดียว <laughs> ไปนี่นะผมก็ลงสู้แบบสู้แบบได้แบบ easy เลยนะผม แทบจะแบบว่าโอ้โห บอสได้บอกโอ้ยทำไมวิ่งตามไอ้หมอนี่ไม่ทันตัวเล็กแค่นี้วิ่งแล้วชิเป๋งยิงตูมขี้แตก นะผมดันดากรนี่ผมก็ลงมาลงมา fight บุอย่างนี้เลยนะผมแบบแทบจะไม่ต้องยืนอยู่ข้างบนเลยนะฮะ แบบบอกเลยว่าโหดากรนี่ถึงก็ร้องนะครับผมกลับบ้านเก่าอ่ะเออ บิลี่นาวยังไม่อยากเอาอะครับผม แบบว่าอ่อนเกินนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยเอเลี่ยนเขาก็ทำมาให้โหดขึ้นนะครับผมไปว่าไปว่ามอนอีกนะครับเดี๋ยวรอดูในอนาคตเลยว่าจะมีดันอะไรเข้ามานะ ต้องแบบขอแบบตึงๆอ่ะได้ปะขอตึงๆได้ปะ นะผมเออเออจริงๆก็ไม่ต้องยากมากก็ได้ครับ <laughs> แค่แบบพูดเล่นนะเออนะครับลงง่ายๆอย่างนี้แหละแต่แค่มามาทดสอบพลังของ Ultimate Alien นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Ultimate Swampfire Re Skill เป็นยังไงบ้างนะผมโกงไหมก็คือโกงอยู่แล้วนะผมเป็นตัวแรกๆที่ผมใช้ฟาร์มเลยนะ ซึ่งฟาร์มมาตั้งแต่แรกยุคก่อนนะผมบุกเบิกนะจนมาถึงยุคปัจจุบันก็ re skill มาก็ถือว่าใช้ได้นะผม skill X จากที่ไม่เคยใช้ได้ตอนนี้ก็สามารถนำมาใช้ตีบอสได้แล้วนะผม อ่ารวมๆแล้ว damage หลักๆของสาม skill นี้ก็หกร้อย เจ็ดร้อยได้เลยนะผมประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับอีกห้าวิเสร็จ skill เสร็จก็รีตีได้อีกนะครับผมก็ถือว่าโกงนะครับผม สำหรับสำหรับว่าจัดเป็นโกงเลยนะ Ultimate Swampfire เอาไปรอชมตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะผมรอดูได้เลยก็ไปรับชม fan art กันได้เลยนะครับไปเลยจ้า โอเคนะผมขอบคุณ fan art จากน้องบอสบอสนะผมอ่า ขอบคุณ fan art จากน้องแจ็คกี้นะครับผมเป็นแอนิเมชันอีกแล้วนะครับผมคิบะโอ้ยมีสีแล้วตอนนี้ กัดเอื้อ เฮือขึ้นหน้าไปแล้วขึ้นหน้าไปแล้วเลือดขึ้นหน้าไปแล้ว เฮือแปลงร่างเป็น คีบวย <laughs> นี่แปลงร่างแล้วครับโอ้โหอย่างเท่นี่วิ่งมาละวิ่งมาละ <laughs> วิ่งมาแล้วอย่างเท่เลยนะผมอ่า ก็ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง ต้นเมากาวนะครับอ่าอย่างเท่เลยนะผม โอเคครับสวัสดีครับเด็กใหม่ได้เลยนะผมขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับแฟนอาร์ตนะครับผม ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องบอสบอสอ่าเป็นตัวเส้นขี้ก้างนะครับผม ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องบอสบอสนะครับผม เฮ้ยอะไรอย่าเลยพีซคืออะไรอย่างนะครับผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเจลลี่เบบี้นะครับเออเฮ้ยอย่างเท่อะเนี่ย รูปนี้อย่างเท่อะครับเฮ้ย อ๋อโอเคนะครับผมขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องริว <laughs> แปลกๆนะตกใจนิดนึงนะขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเบลครับไม่ได้โม้นะ ผมไม่อยากเล่นเอาไม่อยากเด่นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากเล่นบ้าหรือเปล่าขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องรถโดนติดลบนะครับผมหืมอย่างเท่เลยนะฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้การูขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง เอ้ยน้องใบโพสีชมพูนะครับเป็นไง เฮ้ยอย่างเท่นะฮะขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องห้าห้าไม่บอกนะครับผม <laughs> ขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องคุณแผนแห่งกาแล็กซี่นะครับอ่านี่มีตัวนี้ด้วยอย่างอย่างเท่ แล้วขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องเอเลี่ยนเอ็กนะครับ นี่นะครับผม โอเคส่งแฟนอาร์ตกันมาได้นะผม ใน Discord นะครับผมลิงก์ Discord จะอยู่คลิปล่าสุดนะครับอ่าไว้เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปไปคลิปนี้มาแล้วจ้า